กาญจนบุรี ประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการวิจัยและพัฒนาต้นแบบเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน ระหว่างคนกับช้างป่า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายเชษฐ์ สิทธิสิน เจ้าพนักงานป่าไม้อาวุโส ผู้แทนผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และภาคประชาชน ร่วมกิจกรรมโครงการวิจัยและพัฒนาต้นแบบเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน ระหว่างคนกับช้างในประเทศไทย และโครงการจัดการความขัดแย้งระหว่างคนกับช้าง โดยมีธรรมชาติเป็นพื้นฐาน ในพื้นที่ป่าตะวันตกจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อขับเคลื่อนการสร้างระบบและองค์ความรู้เพื่อการอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับช้างป่า ในพื้นที่ที่มีปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างป่าทั่วประเทศ ดำเนินงานวิจัยและสร้างกลไกความร่วมมือระหว่างชุมชนและรัฐ เพื่อคลี่คลายปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างป่า ด้วยปัญหาช้างป่าที่ออกนอกพื้นที่อนุรักษ์กำลังขยายตัวและส่งผลกระทบต่อประชาชนมากขึ้น เกิดความเสี่ยงต่อความปลอดภัยของช้างป่า รวมถึงชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน โดยเฉพาะในพื้นที่เกษตรกรรมที่ช้างป่าขยายพื้นที่เดินทางออกหากิน ภายในงานมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำเสนอการพัฒนาเครื่องมือในการจัดการช้างป่าที่เป็นนวัตกรรมใหม่เพื่อการจัดการช้างป่าอย่างยั่งยืน ได้แก่ นวัตกรรมการปรับเปลี่ยนกาแฟวนเกษตรเพื่อการอยู่ร่วมกับช้างป่า นวัตกรรมการเงินและคาร์บอนเครดิต ส่งเสริมการอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับช้างป่า การพัฒนาผลิตภัณฑ์กาแฟที่ยกระดับคุณภาพ เพิ่มมูลค่าสินค้า ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับช้างและสัตว์ป่า รวมถึงการปรับเปลี่ยนสู่วนเกษตร เพื่อการอยู่ร่วมกันกับช้างป่าอย่างยั่งยืน
ผู้ว่าท่านได้ออกคำสั่งจัดเตรียมคณะทำงานโดยข้อข้อที่หนึ่งก็คือจัดทำการศึกษาหาจำนวนช้างและก็แหล่งที่อยู่ของช้างจำจำนวนช้างแล้วก็พื้นที่ที่ถูกทำลายนะครับอันที่สองก็คือเป็นเรื่องของการวางแผนป้องกัน เหตุที่จะเกิดขึ้นอันที่สามก็คือเป็นเรื่องของนวัตกรรมนะครับมีการใช้เทคโนโลยีหรือปรับเปลี่ยน พฤติกรรมการกินการอยู่อาศัยนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของกองทุนมูลนิธิตอนนี้กำลังกำลังอยู่ในการปฏิบัติก็คือตอนนี้ก็คือแยกออกมาเป็น คณะทำงาน ทั้งสี่ด้านนะครับ
คือนำปัญหาของพื้นที่เข้าสู่คณะวิจัยนะครับ แล้วก็สะท้อนปัญหาของพื้นที่ให้ทีมวิจัยทราบ แล้วก็สะท้อนความต้องการของชุมชนนะครับ ให้กับทีมวิจัยในขณะเดียวกันผมก็จะเป็นผู้นำตัว งานวิจัยเนี่ยเข้าสู่ชุมชนนะครับ ว่าถ้าเกิดมีช้างเข้ามาเราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ ในทีมวิจัยก็มีพูดถึงการปรับเปลี่ยนพืชนะฮะเพื่อแก้ปัญหาเรื่องช้างบุกรุก เพราะว่าเรามองช้างนะครับว่าเป็นเป็นสัตว์ที่ต้องการอาหาร ในขณะเดียวกันคนที่อยู่ในพื้นที่ก็ต้องการอาหารเหมือนกัน นี่ต่างฝ่ายต่างต้องการอาหารเราจะทำยังไงให้ทั้งสองฝ่ายอยู่ด้วยกันได้นะครับ เราก็มีการแก้ปัญหากันด้วยว่าเออเมื่อช้างต้องการอาหารเราสร้างอาหารให้ช้าง เมื่อคนต้องการอาหารสร้างอาหารให้คน โดยที่มีข้อแม้ว่าอาหารคนช้างต้องไม่กิน อาหารช้างคนก็ไม่กินนะต่างฝ่ายต่างอยู่ เมื่อช้างมีอาหารคนมีอาหารก็จะไม่มีการรบกวนกันนี่เป็นแนวความคิดเบื้องต้นของชุมชนที่เกิดขึ้นฮะ
ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติกาญจน์ ไหลวาริน รายงาน